Z Studio ภูมิใจเสนอใจคลับนะครับ วันนี้ผมพัฒน์จึงจันทร์กุลนะครับ ไม่ได้มาคนเดียว ใจคลับของเราวันนี้ต้อนรับการล็อกดาวน์ที่วันนี้ทำยังไงไม่ให้ดาวกันเนี่ย กับน้องๆในทีมงาน Z Studio กันอีกหลายคนเลยทีเดียวนะครับ เริ่มจากคุณแป้งนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็มีคุณบาสด้วยนะครับ คุณบาสนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคน
บาส
โอเค หนุ่มหล่อสมาชิกใหม่ของเราอีกคนนึงก็คือคุณอะตอมนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
และชายหนุ่มตรงกลาง center stage เลยขาดเขาไม่ได้เพราะเขาคุมงานเบื้องหลังด้วยนะครับ คุณสไปกี้นะครับคุณสไปนะฮะสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี
ถ้าเกิดว่ามันต้องล็อกดาวน์
อืม
แล้วทำยังไงให้รักมันไม่ต้องเดา
โอ้โห ตรงกับผมเลยนะพี่นะ
ไปได้ไหมโอ้โห
ประเด็นนี้ตรงกับผมมากมากเลยนะครับผมคือผมก็คบกับแฟนเป็นรักระยะไกลนะครับผม
แล้วเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วที่ผ่านมาคบกันมานานเท่าไหร่เป็นยังไงแล้วลักษณะรูปแบบความสัมพันธ์เป็นยังไงอะ
คือแฟนผมอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยครับตัวผมอยู่กรุงเทพแต่ตอนเนี้ยคือเขาปิดกั้นการเดินทางทำให้การเดินทางลำบากขึ้น
จีบกันยังไงอะจีบกันก็คือกรุงเทพเชียงใหม่อย่างนี้แล้วเหรอตอนจีบอะ
ใช่ครับตอนจีบนี่คือผ่านช่องทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับผมในระยะเวลาที่แบบที่คบกันเนี่ยก็ผมก็จะถ้ามีเวลาว่างก็จะบินไปหาทุกครั้งที่มีโอกาสอะไรเงี้ยครับผมเดือนละ2ครั้งหรือว่าเดือนละครั้งอะไรเงี้ยก็อยู่ด้วยกันประมาณ2-3วันอะไรเงี้ยครับหรือไม่เขาอาจจะบินมาหาผมแล้วก็อยู่เป็นครึ่งเดือนอะไรอย่างงี้ก็มีครับผมแต่ตอนเนี้ยพอมันมีเรื่องล็อกดาวน์เรื่องโควิดอะไรเงี้ยการเดินทางมันก็ยากขึ้นการไปเชียงใหม่เนี่ยมันก็ต้องถ้าจะไปอยู่ตรงนู้นอ่ะมันก็ต้องอยู่14วันกักตัวเลยครับผมก็อยากรู้ว่าแบบมันจะมีวิธีไหนนะที่ทำให้รักมัน
ครับ
continue ต่อไปได้แล้วก็แฟนก็ยังไม่รู้สึกว่าห่างไกลจากผมอะครับผม
คือของผมเนี่ยเวลาผมจะคบใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดอยู่ไกลเนี่ยผมตัดออกไปเลย
ผมไม่อยากตัดนะพี่
ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมรักใครในเริ่มแรกเนี่ยแล้วมันเหนื่อยผมก็จะมองข้ามเขาไปเลย
<chuckles> แล้วถ้าผมไม่เหนื่อยอะพี่ถ้าผมไม่เหนื่อย
ไม่ไม่พี่ไง
อ๋อ <chuckles> ออกตัวแรงเหลือเกิน
ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเนี่ยผมเข้าใจอะตอมคือผมมาเป็นคนถ้าเกิดผมมีแฟนเนี่ยผมจะรู้สึกแบบว่ารักเขามากแล้วมันเหมือนเป็นคนคลั่งรักถ้าเกิดว่ามันต้องอยู่ห่างกันตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมันทรมานเกินไปผมเลยเลือกที่จะเลี่ยงกับความรักแบบนี้ก็เลยตอบคำถามของตอมไม่ได้
<chuckles> อืม อืม
รักกันแล้วแล้วเขาต้องไปไกลๆอันนี้เข้าใจได้ผมรู้แน่นอนถ้าเกิดผมมีรักระยะไกลผมนอกใจแน่ๆเพราะเรารู้ตัวเองดี
เป็นผู้หญิงอย่างแป้งอะแป้งจะเป็นคล้ายๆสไปซ์เพราะว่าเคยมีรักระยะไกลแล้วก็ไม่รอดส่วนใหญ่อะถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้ประคับประคองได้อะมันก็หนีไม่พ้นคำตอบไม่กี่ข้ออย่างเช่นก็ต้องเชื่อใจกันมั่นใจในตัวเขามีความแบบเข้าใจกันบางคนมันเป็นอารมณ์ที่ต้องการสเปซไงก็คือรักประมาณนี้ก็โอเคแล้วไม่ต้องแบบคลั่งรักเหมือนสไปซ์ก็ได้ที่จะแบบอยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
พี่เข้าใจเคสของแป้งการที่เรากลัวความสัมพันธ์ระยะไกลแล้วเราก็ไม่กล้าจะเริ่มต้นหรือไม่กล้าปล่อยให้มันเดินหน้าต่อเพราะว่าความรู้สึกที่ว่าคนที่เรารักจะต้องอยู่ห่างกันออกไปไกลสายตามันก็อันตรายกับความรู้สึกของเขาและความรู้สึกของเราพี่จะบอกอะตอมอย่างนี้ความสัมพันธ์ระยะไกลเนี่ยแข็งแรงได้ถ้าต่างฝ่ายต่างมีใจที่อยากจะมาเจอกันอย่างที่อะตอมกับแฟนเป็นอันนี้คือพื้นฐานสำคัญก่อนในฐานะที่พี่เคยมีประสบการณ์พี่ว่าถ้าเอาคำสั้นๆก่อนคือช่วยกันระวังแต่อย่าระแวง
อืม
ความหมายคือช่วยกันระวังสิ่งที่จะเป็นปัจจัยเสี่ยงในความสัมพันธ์ทั้งของเขาและของเรา เช่นถ้ามีไปกินข้าวกับรุ่นพี่หรือเพศตรงข้ามที่คิดว่าเราควรจะรู้ขอให้ตกลงกันว่าเราจะบอกกันทุกครั้งนะเพื่อให้เขาเกิดความสบายใจ อันนี้ในฝั่งของ logic นะส่วนฝั่งของ emotion ก็คือหมั่นทำให้เขารู้ว่าเราเห็นค่าเขาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็หมั่นสร้างคุณค่าให้ตัวเองเพิ่มขึ้นในระหว่างทางเช่นกันต่างฝ่ายต่างเห็นคุณค่าในกันและกันจะไม่มีวันทำให้ความสัมพันธ์นี้จบลง
ครับ
ความรักระยะไกลมันก็มีความยากมีอุปสรรคไกลกันเราคิดถึงเราก็วิดีโอคอลหรือว่าโทรหากันได้เสมอๆมันทำให้ความคิดถึงเนี่ยลดลงไปแต่สิ่งที่จะทำให้ยืนยาวคือความซื่อสัตย์อย่างที่พี่พัดว่าครับผมความซื่อสัตย์ไม่มีอะไรมาเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยได้ครับสำคัญมากเลย
ความซื่อสัตย์ไม่ใช่เทคโนโลยีนะพี่นะ
ใช่ความซื่อสัตย์
โอ้โฮสุดยอด
อื
ไม่ใช่เทคโนโลยีนะครับ
ปรบมือปรบมือ
ม
ขอถามต่อไหนๆก็พูดเรื่องความซื่อสัตย์ขึ้นมาละถ้าสมมติว่าเป็นรักระยะไกลแล้วแบบเรารักผู้หญิงมากแต่สมมติว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้เราพลั้งเผลอถ้าเป็นคุณน่ะจะบอกกับแฟนของคุณไหมหรือว่าจะเก็บมันเป็นความลับไว้ตลอดไป
ก็เป็นอย่างงี้ถ้าทำผิดและรู้ว่าความผิดนั้นเขาควรค่าแก่การรับรู้แล้วขอให้อภัยเราได้เราขอโทษเราแจ้งเราบอกแต่ถ้าเป็นความผิดนั้นรู้ว่ายังไงเขาก็ไม่มีวันให้อภัยแล้วรู้ว่ายังไงก็เป็นความผิดที่เราไม่ได้เจตนาหรือมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตและเรารู้ว่าจริงๆแล้วมันมีค่าแค่ไหนเรารู้แล้วว่าบทเรียนที่เราได้จากความผิดครั้งนั้นน่ะมันเป็นบาปมันเป็นนรกในใจเราขนาดไหนทิ้งมันไปเสียแล้วทำชดเชยทั้งหมดให้กับเธอทั้งชีวิตมันเป็นแค่ในทฤษฎีถ้าควรจะทำแต่พี่ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเช่นกัน
พวกเราไม่ทำ
<laughs>
พี่พัดครับขออนุญาตขอคำตอบคุณสไปซ์หน่อยครับ
ถูกไหม
นี่เมื่อกี้ผมเหมือนโดนตบหน้าตั้งแต่ความซื่อสัตย์แล้ว
<laughs>
อย่างแป้งเนี่ยถ้าแฟนนอกใจเนี่ยแล้วเขามาบอกเนี่ยจะรู้สึกไง
อา
ที่ผ่านมามันไม่เคยมาบอกเนี่ยดิ ก็อาจจะยกโทษได้ถ้า moment นั้นนะคือแบบยังรักเขาอยู่แต่ถ้ามันมี moment ความเบื่อเบื่อมาหน่อยแล้วหรือว่าทะเลาะกันมาหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ยก็คงจะแบบเลิกเถอะก็ดีนะเป็นเหตุผลที่ได้เลิกสักทีไม่ต้องบอกเองอะไรเงี้ย
ผมไม่กล้าบอกเพราะว่ากลัวเรื่องความไว้ใจมันหายไปนั่นเอง
ซึ่งเราทำให้ไว้ใจตลอดอยู่แล้ว
อืม
ใช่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  เออแล้วตอมอ่ะตอมยังไม่ตอบเลยเรื่องเนี้ย
ตอมจะบอกก็ต่อเมื่อเขาถามครับถ้าเป็นเรื่องไหนที่เขารู้สึกไม่ดีอ่ะเหมือนเราไปกดไลค์ผู้หญิงเราก็จะบอกครับแต่เราไม่ไปบอกหรอกเออวันนี้เรากดไลค์คนนี้มา
อ่ะแล้วทำไมถึงไปไลฟ์ผู้หญิงคนนั้นนะ
มือลั่น <laughs> ใช่
แต่อะตอมโอเคแล้วใช่ไหมเข้าใจหายังไง
เล่นอะไรกันบ้าง โอเคแล้วครับระวังแต่ไม่ระแวงครับผม
Z Studio และรายการใจคลับของเราผมพัฒน์จึงการกุลและน้องๆที่น่ารักทุกคนวันนี้เราอยากจะเป็นกำลังใจให้กับอะตอมได้บอกความคิดถึงความห่วงใยความรักที่เขามีกับแฟนว่าอะตอมคิดถึงแล้วก็อยากจะบอกให้รู้มากขนาดไหนอ่ะจัดไป
ก็
เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมอ่ะชอบร้องให้เขานอนหลับไปในแต่ละวันอย่างเงี้ยครับแต่เขาก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าเขาหลับไปแล้วครั้งนี้ถ้าเขาได้ฟังก็ขอให้อย่าหลับนะฟังกันก่อน <laughs> เพลงนี้ชื่อว่าเพลงรักเพลงหนึ่งครับผม ฉันอยากให้เธอได้พบรัก เป็นสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากรู้จักในเธอโอ้โอ้ ลองดูในใจฉัน แล้วเธอก็จะเจอ กับรักแท้ที่จริงใจ
จริงใจ
ฉันไม่ใช่คนรูปหล่อฉันไม่ใช่คนเสียงดี
เสียงดี
แต่ฟังฉันเถอะ
ฉันเธอ
เพราะฉันคือคนคนนี้คนธรรมดาคนนี้ ที่พี่ไปมา
เขียนเพลงนี้ให้เธอ
ฉันไม่ใช่คนรูปหล่อและ
ฉันไม่ใช่คนเสียงดี
ฟังฉันเถอะ
คนนี้
เพราะฉันคือคนคนนี้คนธรรมดาคนนี้ที่ ร้องเพลงนี้ให้เธอ
เมื่อกี้พาร์ทพูดว่าให้
ถึงจะพูด
enjoy กับชีวิตเนี่ยเฮ้ยมันก็น่าสนใจกับการล็อกดาวน์ครั้งนี้นะแล้ว
อืม
อืม
พวกเรา เราจะ enjoy กับชีวิตยังไงในช่วง14วันเนี้ย
สุดท้ายก็ต้องกลับไปค้นตัวเองดูว่าจริงๆแล้วตัวเองแบบเอ้ยมีอะไรที่เป็นมุมมันๆของตัวเองขุดมันขึ้นมาทำอีกครั้งหนึ่งอาจจะแบบไม่ต่อเลโก้นาน10 ปีละเอาซะหน่อยอะไรอย่างงี้
ของผมความสุขของผมในการล็อกดาวน์คือน่าจะเป็นการคิดงาน
โอ้โหพ่อคนดี
เฮ้ยแต่พี่ชอบนะเขาพูดต่อหน้าทุกคนมันมีหลักฐานไง มันมีหลักฐานถ้าเกิด14วันพูดมาแล้วไม่มีงานนี่คือพี่ไม่ผิดนะเออ
สวยแล้วสวยแล้ว
เฮ้ยไม่น่าเลยโก้
ตอมชอบทำเพลงเล่นกับหมาก็คงทำเพลงนะตอมว่าเป็นสิ่งที่ตอมชอบทำแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากทำเพลงสะท้อนสังคมดูครับผม
อืม การล็อกดาวน์หรือโควิดเนี่ยทำให้แบบเซ็งมากเลยนะ เพราะว่าปกติไลฟ์สไตล์แล้วก็คือเป็นคนชอบเที่ยว แต่ตอนนี้คือไม่ได้ไปเลยไงวิธีการเดียวตอนนี้ที่คิดออกที่พอจะทำให้ชีวิตหายเซ็งได้บ้างก็คือการดูหนังดูซีรีส์
อ่ะวันนี้ก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวเข้าสู่โหมดของการล็อกดาวน์อีก
โอเค
14 วันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน พี่น้องคนไทยในทุกภาคส่วนเลยที่จะทำให้ฟันฝ่าวิกฤตรอบนี้ ซึ่งมันก็ยาวนานเหลือเกิน แล้วก็ไม่รู้จะจบลงเมื่อไหร่ยังไง แต่ก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะข้ามแต่ละวันไปอย่างดีที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วพวกเราทุกคนทีมงานใจคลับและ Z Studio ก็อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนมีพลังงานดีๆ ที่จะใช้ชีวิตกันต่อไปอย่างมีพลัง แล้วก็ทำให้ดีที่สุดจากใจพวกเราทุกคนนะครับ